สบายดี สวัสดีครับผม พบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคย พี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปหาหน่อไม้เบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาก่อนพี่น้อง เขากำลังใกล้สิออกพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพเอ่อคิดฮอดบ้านก็ เบิ่งคลิปบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาก็ซ้ำนี่ล่ะ ผู้ละห้วยก็อยู่ทางพู้นพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินไปพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พอแต่อยู่แต่ได้กินนี่ล่ะ ไปหาหน่อไม้พี่น้อง <coughs> บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ได้ละ หาอยู่หากินไปเนาะ พี่น้องไปทำงานก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาก็ พอแต่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ไปหาทำการทำงานได้เงิน ดีใจนำพี่น้องเนาะ มาบ้านเฮาก็คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ไปวันๆซื่อๆดอกพี่น้อง ข้าวปีนี้ก็บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นเบิด ใส่ปุ๋ยก็บ่งามพี่น้อง ใส่ปุ๋ยก็ยังคือเก่าอยู่ ปีนี้สิได้เกี่ยวข้าวบ่บุพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเมื่อยนำข้าวเด้พี่น้องเอ้ย ที่แรกก็งามอยู่พี่น้องแต่ว่า บัดใกล้สิออกแล้วมันเพลี้ยลงพี่น้อง พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ก็สิขึ้นอันเหี่ยวหมดเลยล่ะพี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ เฮ้ยบรรยากาศแดดร้อนๆพี่น้อง มื้อนี้แดดกล้าขนาดเลยมื้อนี้ หามาได้แล้วพี่น้องพอละซำนี้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะหน่อไม้ธรรมชาติพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำพี่น้องอยู่โกนห้วยพี่น้องเอ้ย บ่อนเพิ่นใส่โต่งพี่น้อง เพิ่นใส่โต่งปลาเนาะ บรรยากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ย อ่า เก็บหน่อไม้ พี่น้อง หน่อไม้ก็สิเมื่อเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เมื่อไว้แกงพี่น้อง โอ้บรรยากาศ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะโอ้ย กลับบ้านพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เมื่อเมื่อเมื่อ <coughs> มาผู้เดียวพี่น้องมื้อนี้ พูนหน่อไม้ครับพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ปลายไม้ <laughs> เมื่อเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ยามนี้ กลับบ้านเบิดแล้วพูนหน่อไม้พี่น้อง อยู่แต่ปลายไม้ เลย แต่ว่าแดด แต่ว่ามื้อนี้แดดกล้ากล้าพี่น้อง บ่มีขี้ฝ้าเลยมื้อนี้ มาพ้อป่าผักเกษตรพี่น้องเอ้ยสิเก็บเมื่อกินกับแกงหน่อไม้ซะก่อน ผักเกษตรก็บ่งามปานใด ป่าผักเกษตรพี่น้อง ผักเกษตรอยู่นำไร่นำนานี่ล่ะ ข้างป่าเขา เก็บเมื่อกินกับแกงหน่อไม้ซะก่อนพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องลมวีวีแล้วค่ำนะ ทิ้ง มาก็มาสองตัว <laughs> เกษตรก็บ่งามพี่น้อง เสียงเพิ่นตัดข้าวแอนแอนพี่น้อง แต่ว่าข้าวบ่น้อยเขยหล่ายังเฮาก็ออกพี่น้อง กำลังออก ออกพรรษาพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้เกี่ยว เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ พี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับผม